สุ่มชื่อเท่ๆสั้นๆสำหรับตั้งชื่อ ฟีฟาย PUBG Apex Legends และอื่นๆ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เทอร์รี่ในภาษาเยอรมันจะแปลว่าผู้ปกครองของประชาชน เอเซอร์ภาษานอร์สแปลว่าของเหล่าทวยเทพ เฟลภาษานอร์สแปลว่าจากเนินเขาที่ขรุขระ อีลิกในภาษานอร์สแปลว่าผู้ปกครองตลอดไป ลิกในภาษาเยอรมันแปลว่าผู้ปกครองที่เข้มแข็ง โดเลียนเป็นชื่อสถานที่ในประเทศกรีซ ซิลิลแปลว่าเจ้านายหรือขุนนาง โรบัสในภาษาอังกฤษแปลว่าแข็งแกร่ง ลัสตี้ในภาษาอังกฤษแปลว่ามีกำลังวังชา Dashing แปลว่าห้าวหาญ คีนแปลว่าหลักแหลม แฟริสในภาษาอาหรับิกแปลว่าอัศวิน คลินการตั้งถิ่นฐานบนเนินเขา ดาเลนเป็นชื่อคนแปลว่าบทกวี ลอตนี่เป็นชื่อคนอเมริกันแปลว่ามีชื่อเสียง ลูอิสภาษาเยอรมันแปลว่านักสู้ผู้มีชื่อเสียง เวสตันแปลว่าเมืองที่อยู่ทิศตะวันตก ลีออนภาษากรีกแปลว่าสิงโต ดาลินเป็นชื่อคนในภาษาอังกฤษจะแปลว่ายอดเยี่ยม เคซี่ในภาษาเซลติกแปลว่ากล้าหาญ ดาเลียสเป็นชื่อคนในภาษากรีกแปลว่าร่ำรวย ทีเมอุสเป็นชื่อคนในพระคัมภีร์แปลว่าสมบูรณ์แบบมีเกียรติ เลฟในภาษาลาตินแปลว่าสิงโต ฮิวโก้ในภาษาสเปนแปลว่าชาญฉลาด อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า